จะร่วงอยู่แบบนี้นะคะทุกคน นี่ทุกคนคะดูลูกแบบนี้นะคะ ลูกแบบนี้จิ๋วๆเล็กๆเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BT Family
BT Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ BT Family นะคะ
สวัสดีครับ BT Family นะครับ
ทุกคนคะวันนี้ก็วันที่ 12 ตุลาคม 2567 ค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศตอนเช้าก็เย็นมากเลยเนาะพี่ที
ใช่ นี่เราอยู่ข้ามกลางป่า
ป่า <laughs> ตอนนี้อยู่ในป่านะคะ
ป่าเกาลัด
ข้างหลังนี้จะเป็นต้นเกาลัด
เราจะพา
แล้ว ใช่ เราจะพาทุกคนมาเก็บเกาลัดพันจิ๋วค่ะทุกคน เต็มพื้นเลย เราไม่ต้องไปปีนหรือว่าเขย่าอะไรเลยนะคะต้นนี้ไม่ต้องเฟี้ยงไม้หรือว่าไม่ต้องสอยเนาะ
เราเก็บไปกินแล้วนะครับแต่เราไปต้มดูแล้วมัน
อร่อยมาก
อร่อยมากโอเคหวาน
พันจิ๋วแบบนี้ทุกคน
กลมๆ
เล็กๆแบบนี้เกาลัดพันจิ๋วนะ
แต่เนื้อแน่นมากเลยนะ
เนื้อเหลืองสวยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปต้มแล้วกินเกาลัดกันค่ะวันนี้ไป
ใช่ ไม่แบบว่าไม่มีแมงเลยนะครับ
ให้ดูเกาลัดก่อน
ดีจริงๆเนี่ยมันร่วงครับเนี่ยมันร่วง นี่มันร่วงเต็มเลย นี่เลยครับเนี่ยดูร่วงเยอะ
นี่เราจะเก็บเอาแบบนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยเขาจะร่วงอยู่กับพื้นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวทุกคนมาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ นี่นั่งเก็บแบบนี้เลย
ไอซุ่มของมันตาล
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะเก็บ นั่งเก็บแบบนี้นะคะ จะร่วงอยู่แบบนี้นะคะทุกคน
ห้องตาอยู่นอนครับ
โอ้ มีแต่ลูกสวยๆเลยทุกคนดู เกาลัด
บ่ต้องไปบุปลาเก็บยากเด้
ไม่ต้องไปไม้สอยไม้แขวนยาก เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเกาลัดจิ๋ว เกาลัด
เก็บแล้วครับ
เกาลัด เกาลัดเกาหลีแบบจิ๋วค่ะ
ลูกทำมะกอบ้านเฮา
วิธีได้เยอะมากเต็มถุงเลยนี่จะเป็นถุงซิปล็อกเอามาใส่
เก็บเก่งหลายเด้
วิธีเก็บเก่งมากแต่มินเก็บไม่เก่ง
ดูยุงกัด
ยุงมาแล้วเนาะ
หลายคัก
อยู่ในป่าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะทุกคนแล้วก็เราจะมากินเกาลัดกันวันนี้เกาลัดหวานๆมันๆอร่อยอร่อยค่ะ
เน้นๆเนื้อ
นี่ทุกคนคะดูลูกแบบนี้นะคะ ลูกแบบนี้จิ๋วๆเล็กๆเนี่ยแต่ว่าอร่อยมากเวลาเรา กัดนี่แบบ แตกเปาะออกมาแล้วก็
ร้านยุงกินเลือดแดงเต็มตาหนา
หวานแล้วก็มันอร่อยกินเพลินทุกคนนั่งดูซีรีส์อร่อย ไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะเก็บเอา สวยสวยมาก ทุกคนคะ ตอนนี้เกาลัดของเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราสองคนจะมากินเกาลัดค่ะ เกาลัดจิ๋ว
ครับ เกาลัดจิ๋วนะครับเทแล้วนะครับ ต้มมาสดๆให่ม่ๆ
นี ทุกคนคะ เกาลัดของเรานะคะ ที่ไปเก็บมานี่นะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อเนาะพี่จีเนาะ
เก็บมาได้เยอะแล้วครับเนี่ย
ใช่
วันนี้เราก็ต้มเกาลัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมากินเกาลัดกันนะครับ
นี่นะคะ ลูก แบบนี้ รูปแบบไหนที่เราชอบ วิธีกินก็คือกัดเลยทุกคน เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้ว
เราจะกินเหมือนกระรอก
<laughs> ก็จะกัดอย่างนี้นะคะ เอามาแล้วก็กัด นี่มันก็จะแตกออกมาทุกคนดูเนื้อนะคะ เนื้อข้างในจะสีเหลือง แล้วเราก็กินแบบนี้ มันมาก คือเวลา เรากินลงไปมันก็ตอนเคี้ยวมันเหมือนจะละลายเนาะ เคี้ยวละลายลงไปเรื่อยๆ
เนื้อมันหวานมากครับ
กินอย่างนี้แหละ
เราไม่ได้คั่วนะครับเราต้ม
หมดละ เปลือกก็ทิ้ง
เนื้อมันนิ่มแล้วก็หวานมากเลยนะครับมันสดมาก
หยิบมาแล้วก็กัด
คือว่ามันร่วงเนี่ยร่วงลงมาเราก็เก็บเลยนะครับ ร่วงเช้าร่วงเย็น
แบบนี้
เพราะก่อนหน้าเราที่จะไปเก็บนี่ก็น่าจะมีคนเก็บก่อนนะครับช่วงเช้า
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นพวกที่หล่นใหม่ๆนะครับ
บิออก แล้วก็แทะ <laughs> นั่งกินเพลินๆทุกคนดูซีรีส์ได้
เกาลัดนี่เวลาลูกมันแก่เต็มที่มันจะเป็นลูกสีน้ำตาลเข้มๆออกดำๆแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนครั้งแรกที่เรา อันนั้นเราไม่ได้เก็บจากที่มันร่วงนะครับ เราไป
สอยเอา
สอยเอานะครับ
เนี่ย กลมๆ กัดแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วก็แทะ <laughs> หวานทุกคน หวานแล้วก็มัน เวลากัดออกแบบ
นุ่ม
เปาะอย่างเงี้ยแบบมีน้ำหวานๆอ่ะ อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาล ต้มแค่กับเกลือ ต้มกับเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาด หวาน นะคะ
แต่ทำไมเราต้มแล้วมันเปลือกมันไม่ร่อนออกเหมือนที่เขา ทำมาเนาะ ทำไม
เราสูตรต้มไง
มันมีสูตร
เราไม่ได้สูตรคั่ว เราก็ไม่เคยที่จะทำให้มันร่อนออกมาได้นอกจากแกะกินอ่ะ
แล้วสูตรที่มันร่อนนะเขาทำกันยังไง
เขาคั่ว
เขาคั่วกิ้งไปกิ้งมาเนี่ย
แบบ ที่เขาขายคั่วแบบมีหินอะไรหินภูเขาไฟแล้วด้วย
หรือหินลาวา
หินลาวา
มันถึงจะร่อนขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ กัดแตกเปาะ ก็จะมีน้ำหวานๆออกมา แล้วก็บีออก เนื้อนี่แบบ เป็นเนื้อสัมผัสที่กินเพลินทุกคน อันนี้แป๊บเดียวหมด นั่งดูซีรีส์จบพอดี <laughs>
เราน่าจะลองเอาแบบว่า ดินทรายอะทรายนะมาคั่วดูเนาะ
ก็หมกไง หมกตรงพื้นดินไง
การที่ว่ามันร่อนเนี่ยเป็นที่เขาคนหรือเปล่าแล้วมันก็ร่อนเหมือน กิ่งเนี่ย เนาะ
คั่วก็แล้วผ่าก็แล้ว อันนี้มันพันจิ๋วนะทุกคน ต้มสะดวกสุดแล้ว ไม่ต้องพิถีพิถันที่จะไปแกะนะคะ ไม่ต้องไปผ่าอะไรทั้งสิ้น อันเล็กๆกัดเปาะ กิน ก็ร่อนเหมือนกัน ก็เหมือนเราแกะกินผลไม้ทั่วไปอ่ะ
ก็คล้ายๆนะ แต่ผมอยากกินแบบว่าเกาลัดที่เขาคั่วแบบมันร่อนๆดูนะครับ อันนี้เราพยายามทำแล้วนะครับ มันก็ไม่ร่อน
นะทุกคน พอกัดออกมาแล้ว เนื้อมันก็จะออกมานิ่มๆเลย เหลืองๆมันๆอร่อย ร่อนเหมือนกันมันลูกเล็ก กินเพลินเหมือนกัน แค่เรากัดทุกคนมันก็จะแบบว่า เนื้อมันก็จะเข้าไป กัดตรงเปลือกอะเนื้อก็จะหลุดเข้าไปในปาก
ยุ่ย
เหมือนกินละลาย อันนี้เรามีนมนะคะ กับเกาลัด วิธีก็มี จะได้แบบว่าไม่ฝืดคอ ถ้าเวลาเสียงดังเปาะอย่างเงี้ยเหลืองเลยทุกคนเนื้อเหลือง
เหลืองๆก็อาจจะแข็งๆกันหน่อยนะ
กรอบดี แต่ก็ละลายเลย เห็นไหมมันร่อนดีอะ เนื้อเหลืองๆ
นี่ก็นมนะครับนมถั่วเหลือง เข้ากันเลยนะกับนมเนี่ย
เข้ากันดีไหม
มันเข้ากัน
กินนมด้วย
กินนม อันนี้ก็มากินโชว์เกาลัดให้ดูนะครับ
ไปเก็บมา เกาลัดฟรี ที่ในป่า
เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ที่เราต้มเสร็จ
เหลืองเหลือง
ประเภทนี้เราต้องกินแล้วดูแบบพวกละครหรือดูอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ ค่อยหยิบทีละเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยมันจะเพลิน
แกะกินเนาะ
ถ้าเรานั่งกินโดยตรงเนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ มันก็จะ
เขาไม่กินรีบๆไงเขากินช้าๆกินเรื่อยๆ
ใช่ ทีละเม็ดสองเม็ดเหมือนว่าอยากหยิบตอนไหนก็หยิบประมาณเนี้ย
มัน นมถั่วเหลืองก็อร่อยค่ะ
พูดถึงว่ารสชาติเหมือนกันเลยกับเกาลัดเนี่ย นม
เราก็จะเก็บไว้กินดูละครดูซีรีส์เวลาพักผ่อนนะคะทุกคน วันนี้ก็มานำเสนอเกาลัดเกาหลีนะคะ แล้วก็มาต้มไปเก็บมาแล้วก็มาต้มแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ